วันนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะทรงไหนบอกเลยว่ามั่นใจเอาอยู่ค่ะเดี๋ยวเราสวัสดีเหล่าสมาชิกกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเหล่าสมาชิกนะคะสินค้าดีๆมีที่นี่พร้อมกับส้มและ JoinAndCoin รายการดีๆแบบนี้ต้องส้มแน่นอนค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้คุยเรื่องอะไรดี สลัดผมแบบนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของผมผมค่ะ <laughs> แล้วมันจะเกี่ยวกับเรื่องของผมยังไงคะคุณผู้ชมคือจริงๆต้องบอกนะว่าถ้าเราอยากจะดูดีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเนี่ยนอกจากการแต่งกายสุขภาพแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะการทำความสะอาดแล้วเนี่ยเรื่องของทรงผมก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญสุดๆนะเอางี้ดีกว่าสมมุตินะคุณหน้าตาสวยแต่งตัวดีแต่งหน้าทุกอย่าง perfect แล้วแต่ลองคิดดูผมแบบกระเลอะกระลังหัวฟูนะทรงผมดูแบบอะไรอะดูไม่ professional เลยคุณผู้ชมเวลาที่เราเห็นใครแล้วแบบเกือบจะ perfect แล้วอะแต่พลาดอย่างนึงที่ทรงผมเนี่ยส้มบอกเลยว่ามันพลาดมากๆวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาสิ่งหนึ่งที่หลายคนพลาดก็คือเรื่องของว่าเอ้า เรารู้สึกว่าผมเราก็ไม่ได้สวยมากแต่เราก็ไม่ดูแลอย่างเช่นอาการของคนผมเสียซึ่งส้มก็เป็นคนนึงยอมรับแบบตรงๆเลยนะว่าตอนนี้ผมส้มเริ่มเสียเพราะว่าด้วยความเป็นพิธีกรนะคะทุกคนก็น่าจะเคยเห็นอยู่แล้วส้มทำทั้ง outdoor นะเราก็อยู่ indoor ซึ่งเวลาเราอยู่ indoor เนี่ยก็จะมีช่างแต่งหน้ามาทำผมถูกไหมแล้วก็เราทั้งมีไดร์ผมมี มีทั้งเจลมีเจลอ่ะแน่นอนแล้วก็มีอะไรมีทำสีบ้างนะคะมีดัดลอนแบบนี้บ้างมีไดตรงบ้างคือทำทุกอย่างอ่ะเอาเป็นว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถ้ามันไม่เสียบอกเลยอันนี้ไม่เกิดขึ้นกับส้มแน่นอนมันเสียอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่าเราจะมีวิธีในการดูแลผมที่เสียแห้งแตกปลายอย่างไรคือวันนี้เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเลือกนะคะผลิตภัณฑ์อย่างเช่นแชมพูนะกับครีมนวดที่ช่วยในเรื่องของผมเสียแห้งแตกปลายบอกเลยว่าตรงจุดอยู่แล้วแต่สำหรับส้มด้วยความที่ว่าปัจจุบันนี้เรามีเทคโนโลยีที่ทำให้บางทีเนี่ยผมมันสวยได้เลยแต่เราต้องแบบรีดผมให้มันตรงมากพอผมมันโดนความร้อนบ่อยๆโดยทำโดนเหมือนโดนทำลายบ่อยๆเนี่ยผมก็จะแห้งเสียได้เร็ววันนี้ส้มก็เลยมีหนึ่งตัวช่วยบอกเลยว่าสำหรับส้มในชีวิตประจำวันส้มใช้อยู่แล้วนะคะนั่นคือเซรั่มถามว่าเซรั่มแล้วมันดีกับผมยังไงเอาจริงต้องใช้ วันไหนที่ส้มใช้แค่ครีมนวดนะกับใช้แค่แชมพูบอกเลยวันนั้นจบมาผมส้มจบเลยมันจะชี้ฟูแล้วมันก็จะไม่สลวยสวยเก๋มันจะจัดทรงยากมากถ้าวันนั้นส้มขาดเซรั่มซึ่งวันนี้เนี่ยเซรั่มที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมขาคือยี่ห้อนี้นะคะของ เมจิก แฮร์ เซรั่ม นะคะบอกเลยว่าเป็นเซรั่มที่ใช้ง่ายสุดๆเลยคือสมมติว่า คุณผู้ชมใช้ปุ๊บนะไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างออกคือบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ๊ะเวลาเราใช้เซรั่มแล้วเนี่ยมันจะต้องล้างออกไหมน้องส้มค่ะมันจะเหนียวไหมยี่ห้อนี้ไม่เหนียวนะคะของ Magic Hair Serum เพราะว่าเขาจะช่วยในการบำรุงเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ฟังว่าสำหรับเจ้า Magic Hair Serum เนี่ยนะคะทั้งหมดนี้ขวดใหญ่ๆเวอร์ๆแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะใช้ได้นานมากเพราะว่า มีปริมาณถึง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เลยค่ะ นี่คือเซรั่มนะคะ หรือว่าอาหารสำหรับในการบำรุงผมอย่างเข้มข้นสุดๆ แล้วเขาบอกแบบนี้เลยนะคะ ด้วยประสิทธิภาพที่สกัดมาทั้งคอลลาเจน แล้วก็เมล็ดองุ่นเห็นไหมคอลลาเจนก็คือความยืดหยุ่น เมล็ดองุ่นก็คือช่วยในการเพิ่มเป็นการกระตุ้นผมอะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับอันนี้เลยนะ เซรั่มตัวนี้ผมที่อ่อนแอมากๆ ใครผมอ่อนแอ แห้งเสียแตกปลายแบบ ชี้ฟูจัดทรงยาก เป็นทุกอย่าง everything จิงกาเบลค่ะ บอกเลยเซรั่มของ Magic Hair Serum เนี่ยนะคะ ตัวนี้เอาอยู่เลย เพราะว่าอะไร คือเวลาใช้ที่บอกง่ายมาก แค่คุณผู้ชมชโลมนะ ชโลมหลังสระแล้วก็ไม่ต้องล้างออก คือตัวเนี้ยเวลาที่เราใช้ไปปุ๊บสักระยะหนึ่งจริงๆแรกๆเดี๋ยวเราก็จะรู้สึกแล้วว่าเวลาเราเซ็ตผมเนี่ยมันจะง่าย ผมที่เซ็ตยากนะคะ ก็จะเซ็ตง่ายขึ้นนะคะ การชี้ฟูก็จะน้อยลง แล้วก็ผมแห้งเสียเนี่ยก็จะเริ่มไม่ค่อยแห้งหรือว่าแห้งเสียน้อยลงนั่นเองค่ะ ผมจะกลับมาสุขภาพดีนุ่มลื่นนะคะ น่าสัมผัส ไม่หยาบกระด้าง และหนึ่งอย่างที่สำหรับส้มคือชอบมาก อย่างที่บอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ขาดเซรั่มไม่ได้ เพราะว่าส้มเป็นคนหนึ่งที่อย่างที่บอกนะคะ ด้วยอาชีพพิธีกรคุณผู้ชม เราโดนทั้งแหละอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการไดร์ผม การแบบ การรีดผมเนาะ หรือความร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นที่เกิดจากเวลาช่างทำให้เราเวลาก่อนเราเข้ารายการตัวเนี้ยจะช่วยป้องกันความร้อนจากอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกๆวันนะคะ ป้องกันความร้อนไม่ให้ผมแตกแห้งเสีย แต่ช่วยในการบำรุงผมให้นุ่มลื่นสลวยและเงางามอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ตั้งแต่โคนจรดปลายเลยอะตลอดทั้งวัน โอ้มันดีเลยขนาดนี้ก็บอกแล้วไง ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมแห้งเสีย แตกปลาย ชี้ฟู จัดทรงไม่อยู่วันนี้ค่ะ เมจิก แฮร์ เซรั่ม แค่ชโลมเท่านั้นแล้วไม่ต้องล้างออกบอกเลย ปัญหาทุกอย่างดีดนิ้วปุ๊บหายเลยจ้ะอ่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราสามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ โดยการที่คุณผู้ชมไปซื้อนี่แหละนะ อยากได้ต้องซื้อนะ ไปสั่งซื้อได้ สอง ช่องทาง หนึ่ง จากแอปพลิเคชัน เจ ซี เอ็ม Commerce นะคะ อย่าลืมกดดาวน์โหลดก่อนนะคะ ทั้งระบบของ iOS แล้วก็ Android ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางไปช้อปปิ้งเก๋ๆกันนะคะ ที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของส้มแล้วนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมเราอยากจะมีบุคลิกภาพที่ดีอีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นก็คือเรื่องของผมนั่นเอง อยากสวยให้ครบจบ หรืออยากหล่อให้เสร็จวันนี้ดูแลผมตัวเองกันรับรองว่าคุณจะมีความมั่นใจขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของส้มแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะ สวัสดีจ้า